6 ราศีว่าที่เศรษฐีใหม่ประจำปี ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ 6 ราศีว่าที่เศรษฐีใหม่ประจำปี 2567 ได้แก่ ราศีเมษ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึง 13 พฤษภาคม ชาวราศีเมษถือว่าเป็นราศีดวงชะตาดีมากๆ เพราะช่วงที่ผ่านมาคุณโดนราหูที่เปรียบเสมือนกับก้อนหินก้อนใหญ่ๆทับอยู่นาน ที่ผ่านมาคุณเหนื่อยมาก เรียกว่าปาดเหงื่อแล้วปาดเหงื่ออีก แต่ราหูย้ายออกจากดวงไปแล้ว ก็เหมือนกับการยกภูเขาออกจากอก เรียกว่าหมดเคราะห์หมดโศกอย่างแท้จริง แถมในช่วงปี 2567 นี้ ดาวพฤหัสบดีจะย้ายเข้าเรือนการเงินของคุณ บอกเลยว่างานนี้มีเฮแน่ เพราะคุณจะสามารถหาเงินได้เป็นกอบเป็นกำ และมีแนวโน้มจะนำเงินเก็บไปต่อยอดลงทุน หรือทำให้เงินนั้นเกิดมูลค่ามากขึ้นอีกด้วย ราศีพฤษภผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคมถึง 13 มิถุนายน บอกเลยว่าชาวราศีพฤษภเป็นราศีม้ามืด เพราะช่วงที่ผ่านมาอาการหนักเข้าขั้นโคม่า เพราะมีดาวมฤตยูทับในดวง แม้ว่าปี 2567 ดาวมฤตยูจะยังอยู่ไม่หายไปไหน แต่จะมีดาวบุญใหญ่อย่างดาวพฤหัสบดีเข้ามาทับดวงชะตา จุดพีคของชีวิตมาถึงแล้ว ชาวราศีพฤษภมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จอย่างยิ่ง เรียกว่าเกินความคาดหมาย โดยเฉพาะเรื่องการเงินอยู่ดีๆ จะมีโอกาสในการทำเงินเข้ามาในชีวิต แต่ถ้าใครหวังลาภลอยนั้น ขอให้เบรกก่อน เพราะสิ่งที่คุณจะได้คือเงินก้อนใหญ่ที่ได้จากน้ำพักน้ำแรงล้วนๆราศีมังกรผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ อิทธิพลของดาวเสาร์ที่สถิตอยู่ในเรือนการเงินนั้น โดดเด่นเห็นชัดมากๆ ดาวเสาร์เป็นดาวประจำตัวของชาวราศีมังกร ตอนนี้ดาวเสาร์อยู่ในเดือนการเงินและยังอยู่แบบยาวๆตลอดทั้งปี นั่นหมายความว่าคุณมีโอกาสที่จะร่ำรวยแบบระยะยาวชาวราศีมังกรมีโอกาสสร้างฐานะสร้างเนื้อสร้างตัวได้ในช่วงปี 2567 นี้ หากช่วงที่ผ่านมามีอุปสรรคมาขัดขวางความก้าวหน้าด้านสถานะของคุณก็อย่าได้แคร์ ขอให้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ตั้งใจมุ่งมั่นทำงานสร้างตัวเก็บเงินให้มาก เพราะบอกเลยว่าปี 2567 ถือว่าเป็นปีที่พลิกชีวิตของคุณเลยก็ว่าได้ราศีกุมผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 13 มีนาคม ในช่วงปี 2567 ถือว่าเป็นปีทองสำหรับชาวราศีกุม เหตุเพราะดาวประจำตัวอย่างราหูสถิตอยู่ในเรือนการเงินทำให้คุณมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ เงินฟุกๆ โอกาสดีทางด้านการเงินจะเข้ามาแบบไม่คาดคิด หากในช่วงที่ผ่านมาคุณเคยลงทุนอะไรไว้ในอดีต จะมีโอกาสได้ผลกำไรสมใจปรารถนา ส่วนในเรื่องของการสร้างฐานะนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลย เพราะชาวราศีกุมเป็นราศีที่เงินเยอะแยะ หากยิ่งทำงาน แนวที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์ งานที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างแดน หรือการเดินทางแนวนี้จะดีและมีโอกาสรวยก่อนใครเพื่อน ราศีกรกฎผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคม เมื่อดาวพฤหัสบดีมีการโยกย้ายเข้าภพลาภะชาวราศีกรกฎในช่วง 30 เมษายน 2567 เมื่อนั้นความรวยก็มาเยือนทันที ชีวิตคุณจะเริ่มมีความมั่นคงมากกว่าที่ผ่านมา คุณจะสามารถเก็บเงินเก็บทองโกยรายได้เข้ากระเป๋าได้มากขึ้น แถมมีโอกาสได้ทรัพย์สินเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ บ้าน ที่ดิน หรืออสังหาริมทรัพย์อื่นๆ คุณมีโอกาสจะได้เป็นเจ้าของเพิ่มเติมอีกด้วย ความรวยของคุณนั้นมาเงียบๆ แบบชนิดที่คนรอบข้างไม่รู้ แถมสถานะชาวราศีกรกฎก็มีแนวโน้มว่าจะดีแบบระยะยาวอีกด้วย เพราะฉะนั้นขอให้เตรียมตัวยื่นหน้าปะทะความรวยในปีนี้ได้เลย ราศีพิจิกผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม ชาวราศีพิจิกเป็นราศีที่ได้รับอิทธิพลจากดาวพฤหัสบดีที่กำลังจะย้ายเข้ามาเล็งดวงชะตาของคุณในปีนี้ ตั้งแต่ช่วงเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป ดวงของชาวราศีพิจิกจะเปลี่ยนไป เรียกว่าจากดินสู่ดาวเลยก็ว่าได้ จากที่ไม่มีใครสนใจกลับกลายเป็นจุดเด่นดาวเด่น ชีวิตดีแถมมีเงินเพิ่มมากขึ้น คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างมาก ทั้งเรื่องการงาน การเงิน รวมถึงเรื่องความรักด้วย เรียกว่าเป็นช่วงจังหวะที่มีความสุขล้นๆ หากคุณกอบโกยโอกาสความสุข และเงินทองอย่างเต็มที่ในช่วงปี 2567 ได้ ก็ถือว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเหมือนเสบียงที่จะทำให้คุณมีกินมีใช้ มีความรวยแบบระยะยาวได้ หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ